สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูหิมะตกนะคะ ขอแท็ก วันนี้แท็กไม่เยอะเด้อ ก็คือ เอ่อ แฟนคลับที่ไทยขอมาอยากเห็นหิมะตกนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะยัง เอ่อ เดี๋ยวพาดูนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้พี่น้องที่เมืองไทยจะยังไม่ตื่นกัน แต่ว่า อยากจะให้เห็นหิมะตกด้วยกันนะคะ <coughs> เห็นไหมคะ สวยงามมาก วันนี้ไม่มีแดดนะคะ เพราะหิมะตก เดี๋ยว ก็ยัง อยู่ในช่วงเก็บตัวออกไปไหนไม่ได้ ช่วงเก็บตัวนะคะ หิมะตกแรงมาก โอ้ my god ระหว่างนี้ก็ดูหิมะตกไปก่อนนะคะ เพราะว่า วันนี้หน้าไม่สวยก็ไม่ต้องดูหน้าเยอะ <laughs> หน้าคนถ่ายไม่สวยนะคะ แท็ก เกือบทุกคนแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้ทุกคนไหมโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย คราวนี้แท็กจากข้างบนมาข้างล่างบ้าง โอ้ย แท็ก แท็กไม่เยอะ โอ้ย เย็นไร มันจะตกของนี้มากกว่านะ โอ้ย อุ้ย เอาแท็กไข่มั่วตัวไปหมดนะคะตอนนี้ โอ้ พอแล้วค่ะเผื่อชาวบ้านจะเบื่อเราแล้วที่เราเอาหิมะมาให้ดูทุกวันนะคะพี่น้อง อุ้ย เปียกหมดแล้วมึง วันนี้ขอมาหน้าสดนะเพราะขี้ค้านแต่งแล้วเด้อข้าสิเดินท่ามกลางหิมะตกให้ดูนะคะ โอ้ยหน้าสดก็เนียนอยู่นะเพราะตั้งแต่ใช้สบู่มาเนียนมากเลย คือจึ๊บ จึ๊บ เดี๋ยว ถ้ากำเป็นก้อนมันก็จะเป็นอย่างนี้ วันๆไม่ทำอะไรค่ะเล่นแต่กับ วันๆเล่นแต่กับหิมะนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรทำ ออกมาข้างนอกสูดอากาศบริสุทธิ์ ล้างปอด ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ที่นี่อากาศบริสุทธิ์มากค่ะ หิมะก็ขาวใส ข้าสิปั้นให้เบิ่ง เย็นเลย ตอนนี้ ตอนนี้หิมะกำลังตกนะคะพี่น้อง ปั้นได้ก้อนนี้แล้วเราก็ต้องปั้นไว้ทุกวัน เวลาเขาทำสโนว์แมนเขาจะปั้นมาก่อกันไว้อย่างนี้นะ โอ๊ย มือ แข็งแล้ว ขี้เกียจใส่กางเกงขายาว เย็นมาก เดี๋ยวข้าจะให้ดูฝั่งนี้บ้าง เห็นไหม เดินท่ามกลาง หิมะตกนะคะพี่น้องอยากให้ได้ชมกันตื่นแล้วก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้นำผู้ใดอยาก มาเที่ยวเมืองหิมะก็มานะคะติดต่อมาได้เลยสิพาเที่ยวเอง โอ้ยหนาวหลายแค่นี้ก็เด้อ ก่อนจากไป ให้ชมรอบๆอีกรอบ โอ้ my god นก นกมากินอาหารเต็มเลย น่าสิจับย่างมื้อนี้ เบิ้ง yes เดี๋ยวเอาแน่งมาดักไว้ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวไปแกล้งนกกันดีกว่าพี่น้อง <laughs> ไปหมดเลย สือ นกหนีเบิดกะสิจับลาบมื้อแรงจากหน่อย <laughs> พูดเล่นเขาไม่ให้จับลาบนะคะ เดี๋ยวเรามาแอบซุ่มถ่าย นกกันดีกว่า เราต้องแอบซุ่มอยู่ไกลๆเดี๋ยวมันก็กลับมา เดี๋ยวแท็กเพื่อนไปด้วยเลย เดี๋ยวเราแอบซุ่มดูนกกันแล้วเราค่อยไปนะ แท็กเพื่อนที่เหลือไปด้วย มาแล้วค่ะ เฮ้ย เจ้านก เฮ้ย มันคงหิวกันมาก นกอะไรก็ไม่รู้ มันน่ารักจริงๆนะ เฮ้ย เห็นไหม เดี๋ยวข้าจะแกล้งนกให้ดูให้มันมาเยอะๆก่อน เฮ้ย เยอะมาก เราไม่อดตายแล้ว เรามีนก <laughs> เรารู้แล้วว่าอาหารหมดจะทำยังไง เอ๊ะ เราพูดเล่น <laughs> เดี๋ยวแกล้งนกกันดีกว่า ย่องก่อนนะคะ ไปกันหมดเลย อ้าว อันนี้ไม่ยอมไปแฮะ ไม่กลัวข้าว สู อืม กลับมากันอีกแล้ว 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 อ้าย ไม่ยอมไปไหน สงสัยจะหิวมากจริงไม่กลัว นะคะ กลับมากันอีกแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ แกล้งนกพอแล้ว เดี๋ยวจะพาชมหิมะตกใหม่ โอ้ย เฮ้ย มันไม่ได้กลัวเรานี่หว่า มันกลับมาเฉยเลย ไอ้นก ใครตื่นแต่เช้ามาดูเราเนี่ย เฮ้ย นกมันไม่ได้กลัวเลย <laughs> โอเค มามามาอยากมากันมา หิมะตกแล้วนะคะ สงสัยนกมันจะอยากกินมาก แค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว บึง มือแดงหมดแล้ว แค่นี้ก่อนนะ จุบุจุบุ ไปแกล้งนกต่อก่อน